จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่ประเทศอิสราเอล มีแรงงานชาวจังหวัดนครราชสีมา เดินทางกลับแล้วจำนวน 545 ราย ข้อมูลของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา ณ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 แรงงานได้ขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศจำนวน 535 คน ซึ่งจะได้รับเงินสงเคราะห์จากกองทุนรายละ 15,000 บาท ขณะนี้ดำเนินการไปแล้วจำนวน 106 คน นายสมบุญนรินทร์นอกอายุ 31 ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลคูขาด อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เป็นแรงงานที่ไปรับจ้างปลูกและเก็บสตรอเบอรี่ที่ประเทศอิสราเอล ทำงานเกือบจะครบ 5 ปี ได้ตัดสินใจกลับประเทศไทย เพราะเหตุการณ์ความไม่สงบในครั้งนี้ โดยได้มาที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา เพื่อยื่นคำร้องขอรับเงินสงเคราะห์จากทางกองทุน ตลอดจนขอรับเงินค่าบริการจัดหางานคืน จากบริษัทจัดหางานอิสราเอล และขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี ให้ได้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย จากนี้ก็จะประกอบอาชีพค้าขายต่อไป
ให้เขา จ่ายตาม ถูกกฎหมายนะแรงงานไทยทุกคนเลยครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยจ่ายถูกกฎหมายค่าแรงแบบนี้ตามที่ว่าตอนสมัครไปแบบนี้นะครับอยาก ช่วยเหลือการงานนะครับ การงานอาชีพของนะครับรัฐบาลก็ช่วยดีอยู่ครับ ที่พักโรงแรมที่อะไรก็ดีอยู่ครับ สายการบินก็โอเคครับบินมาโอเคครับครับขอบคุณรัฐบาลทุก กระทรวงนะครับที่เขาไปช่วยเหลือ ครับฝากขอบคุณครับ ครับ
ด้านนางนิธิอรบุญญานุสิทธิ์จัดหางานจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าได้มีการแจ้งถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆด้านแรงงานกรณีภัยสงครามให้กับแรงงานได้ทราบแล้ว
ค่ะในตรงส่วนนี้นะคะทางคนโคราชเรานะคะไปทำงานอิสราเอลเนี่ย 2,163 คนนะคะมีการเดินทางกลับมาโดยรัฐเนี่ยนะคะ545 คนซึ่งคาดว่าน่าจะมีกลับ ด้วยตนเองเนี่ยอีกสักประมาณ100 คนก็จะเป็น600กว่าคนนะคะตอนนี้มีมายื่นขอรับเงินกองทุนแล้วนะคะ535 คนนะคะก็จะเหลืออีกแค่นิดหน่อยอีกประมาณ100 คนที่ยังไม่ได้มายื่นก็มีทยอยเข้ามาทุกวันนะคะค่ะในตรงส่วนนี้เงินกองทุนเนี่ยก็ได้อนุมัติให้ไปแล้ว100กว่ารายนะคะเป็นเงิน 1,590,000 บาทนะคะในส่วนของคนโคราชนะคะในเรื่องของคนงานที่กลับมาในช่วงของลี้ภัยสงครามเนี่ยนะคะเขาจะได้รับเงินช่วยเหลือจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศนะคะ 15,000 บาทนะคะทุกคนอยู่แล้วนะคะและถ้ามีการเสียชีวิตนะคะก็จะได้อีก คนก็จะได้ทายาทนะคะก็จะได้ 40,000 บาทนะคะถ้ามีการจัดการศพนะคะก็จะให้ตามที่ใช้จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 40,000 บาทค่ะถ้าเจ็บป่วยนะคะก็จะมี ในเรทที่รองลงมานะคะก็จะเป็น 30,000 บาทนะคะ
สำหรับแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุนจะได้รับสิทธิประโยชน์เยียวยาจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศกรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับประเทศไทยเนื่องจากภัยสงครามหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมาหมายเลขโทรศัพท์ 044355265-7